ทำไมหลังจากกลับจากการปฏิบัติธรรม รู้สึกจิตใจไม่มีความสุขเศร้าหมอง เกิดจากอะไร และมีวิธีแก้ยังไง เอ๊ะเรามาทำไมเนาะ มันต้องเห็นคุณค่าอะไรสักอย่างนะจึงได้มานะ เราได้ มาเพราะมาเพราะว่าเพื่อนบังคับนะ คือ ว่าแล้วมันมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เห็นว่าเอ๊ะมันเป็น มันเป็นเรื่อง เรื่องจริงหรือเป็นเรื่องที่ถูกต้องหรือเป็นเรื่องที่ น่าปรารถนาคือมันมันต้องเห็นคุณค่าอะไรสักอย่างจึงได้จึงได้จึงได้มา อ่าบอกว่าถ้าแสดงว่ามันเคยเคยมาปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้แต่อีกอย่างหนึ่งที่คือเราก็ไม่แน่ใจนอกจากได้ได้ใต้ถาม แต่ว่าที่ได้ คือที่เรานึกขึ้นมา อาจจะเป็นเป็นไปได้ว่าคือในเวลาที่เราปฏิบัติธรรม เราก็รู้สึกสบาย ก็มีสิ่งแวดล้อมที่เกื้อกูลมี การปฏิบัติรอบตัวเราเองก็ได้ยิน การแนะนำของครูบาอาจารย์แล้วก็ได้ปฏิบัติโดยตัวเอง ด้วยในเวลาที่ กลับไปจากการปฏิบัติธรรม ก็ อาจจะมีคือวิภวตัณหา คือไม่อยากให้มีไม่อยากให้เป็นคือไม่อยากให้โลกเป็นตามที่มันเป็น ไม่อยากให้ตัวเองได้ เผชิญกับโลกอย่างนั้น เลยไม่มีความรู้สึกว่า คือมันมันต่อต้านต่อความเป็นจริงเมื่อต่อต้านต่อความเป็นจริงมันก็ต้องเป็นทุกข์ ในเป็นส่วนที่ เช่นเวลาเนี่ยว่าเวลากลับไปจากการปฏิบัติธรรม คือมันคือได้สิ่งที่ได้เห็นก็ดีเห็นได้ยินคือมันขวางหูขวางตาแล้วมันไม่ไม่ไม่ชอบไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเมื่อเป็นอย่างนั้น คือนี่เป็นเป็นการเดาเอาแล้วโดยคาดคะเนเอาโดยมันก็เป็นส่วนที่ หลายคนก็มักเป็นอย่างนั้น พอได้สัมผัสความละเอียดของจิต เราก็เข้าสู่ สิ่งแวดล้อม ที่ ไม่ละเอียดเท่า ก็จะไม่พอใจไม่ชอบใจไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น จึงเป็น ก็เป็นมันก็จะลง ในลักษณะ อย่างที่ หลวงพ่อชาท่านสอนหรือท่านยกตัวอย่าง ท่านอุปมา คือ คือเห็น เห็นอย่างหนึ่งก็ไม่อยากให้ให้มันเป็นอย่างนั้น เช่นเห็นเป็ดก็ไม่อยากให้ เมื่อเกิดความสงสัยเลยทำไมเป็ดอย่างนี้ มันเดินไม่เก่งนะกายมันเดินเก่งกว่า ออกเสียง มันไม่ไพเราะเพราะเพลงนะไม่ไม่ดี ไม่ไม่ไพเราะเท่าเท่ากายถ้าไม่เป็ดไม่เป็นเหมือนกาย มันก็โอ้คิดปวดหัวแหละ <laughs> อยากให้เป็ดเหมือนกายแล้วคือเราคือเราเหมือนกับเราลงไปในโลกแล้วเอออยากให้โลกเป็นอย่างที่ปฏิบัติธรรม มันก็เป็นไปไม่ได้อยากให้สังคม เป็นอย่างอย่างในวัดอยากให้ อยากให้เพื่อนฝูงเหมือนกับผู้ที่อยู่ เวลาเราจำศีลปฏิบัติธรรมอย่างนี้มันก็มันก็เป็นไปไม่ได้เหมือนกับอยากให้เป็ดเป็นกายนะโอ้แล้วมันก็ สร้างความเดือดร้อนให้เจ้าของฮะ แต่เราก็ เราก็ต้อง ฝึกให้มี สัมมาทิฏฐิในลักษณะว่า ความเป็นจริงเป็นอย่างนี้ เราก็รู้ว่า เอ่อเช่นเราก็รู้ว่า โลกก็มี มีก็มีรสมี มีมีรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่ ทั้งจะชอบใจทั้งจะไม่ชอบใจ ทั้งที่ละเอียดทั้งที่ที่หยาบ ทั้งที่น่าปรารถนาทั้งที่ไม่น่าปรารถนาคือเราจะต้อง เราก็ต้องเข้าใจอย่างนั้นเราเราก็ต้องทำให้มีความสำรวม ในจิตใจที่นี่ที่เราเรียกว่าอินทรีย์สังวร คือเราจะพยายามให้มีความสำรวมรู้ตัว ว่า สิ่งที่เราเห็นโดยตาได้ยินโดยหูแล้วก็สัมผัส โดยโดยตัวเรา ก็จะมีทั้งก็จะมีทั้งหมดนะ แล้วก็ ถ้าเราไป ขึ้นขึ้นลงลงตามความ พอใจหรือไม่พอใจละอย่างนี้เราก็จะ คือเราจะมีความกระซับกระส่ายอยู่ตลอดเราจะมีความทุกข์ เลยเราต้อง พยายามที่จะทำให้มีสติปัญญาในตัวเราเองเพื่อจะได้แก้ไข คือปฏิกิริยาในจิตใจของตนที่ ได้เกิดอารมณ์ ที่ ชอบและไม่ชอบ เกลียดหรือชัง รักหรือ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 ชังแล้วอย่างนี้มันก็เป็นส่วนที่คือมันเป็นสุดโต่งเราก็ต้องกลับมา ให้ สัมผัสกับโลกรอบตัวเราและสัมผัสกับตัวเอง โดยสติปัญญา เราก็จะสติก็คือการรู้เท่าทันอารมณ์ปัญญาคือการรอบรู้ในอารมณ์นั้นก็เป็นสิ่งที่เราเราก็สร้างพื้นฐานของความเข้าใจ เมื่อมีพื้นฐานอย่างนั้นเราก็ เราจะวางตัวเป็นกลางได้เราก็ต่ออยู่อย่างไม่กระทบกระเทือน กรุณาขยายขยายความเรื่องมานะ และวิธีให้เข้าใจและวางได้ มานะถ้าแปลด้วยตรงรู้สึกว่าถือตัว หรือความรู้สึกต่อตัวตน ซึ่ง มานะใน การอธิบายของพระพุทธเจ้า คือจะมีมานะเก้าประการ จะมี คือ คือในลักษณะที่เรา คือเรา ในความสามารถก็ดีหรือในความ ด้านต่างๆคือเราเราด้อยกว่าเขาเราเรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขาด้อยกว่าเขารู้สึกว่าเสมอเขาด้อยกว่าเขานึกว่าเราดีกว่าเขา เสมอเขาคิดว่าเราด้อยกว่าเขาเสมอเขาคิดว่าเสมอเขาเสมอเขาคิดว่าดีกว่าเขา ดีกว่าเขาก็นึกว่าด้อยกว่าเขาดีกว่าเขานึกว่าเสมอเขาด้อยกว่าเขาคิดว่าดีกว่าเขาดีกว่าเขาคิดว่าดีกว่าเขาคือมันมันมันพันหาอยู่กับการเปรียบเทียบอยู่ตลอดนะคือเรามีความรู้สึกว่าเราหาทางลงว่าเออเราดีกว่าเราเสมอเขา เราเรา หรือเราแย่กว่าเขา โอ้เรา คิด ในในลักษณะ เราคิดอย่างนี้อันนี้คือมานะการถือตัว เมื่อเราถือตัวคือเรามีความรู้สึกต่อตัวตน ความรู้สึกต่อตัวตนนั้นเราก็ชอบไปเปรียบเทียบ กับผู้อื่นเมื่อเราเปรียบเทียบกับผู้อื่นหรือแม้แต่เปรียบเทียบกับเจ้าของเอ้แต่ก่อนเราก็ดีกว่านี้แหละเราก็ <laughs> เลยเพราะว่าปั้นปั้นจิตใจปรุงแต่ง เลย แง่หนึ่ง คือถ้าเราเอา พิเอาเอาจิตมาพิจารณาจิตเพื่อให้ ลดมานะ อาตมาว่ารับรองก็จะ ยิ่ง ยิ่งปั่นป่วนใหญ่ วิธีที่อาตมาเอง ได้ใช้แล้วรู้สึกว่ามันก็ได้ผลดีหรือเราก็คิดว่าน่าจะ น่าจะมีผล คือแทนที่จะ พิจารณาเรื่องจิตอะไรมากนักนะให้มาดูที่ร่างกาย ให้มาดูความรู้สึกในร่างกายเพราะว่า ความรู้สึกในร่างกายเช่นเวลาเรา คือเราเราพยายามที่จะตั้งสติไว้ให้ดี ทำให้มีการรู้ตัว ทำให้มีความเข้าใจเวลาเรามีอารมณ์ เกิดขึ้นเรามีความรู้สึกในร่างกายยังไงเพราะว่าบางที่เวลาเรา เช่นเรา เราก็มีความรู้สึกด้อยกว่าคนเราก็จะรู้สึกเกรง เกรงใจเขาหรือรู้สึกว่ามันจะมี คือ ตัวเรามันจะมันจะหดเข้าสักหน่อย ใน แล้วเราความรู้สึกที่จะต้องพยายามให้ต้องต่อสู้เพื่อให้เสมอเขา อย่างน้อยก็ไม่ไม่ไม่แพ้นะมันจะเสมอเขาคือมันมีความลักษณะอะไรในในในตัวเรา เราหรือจะ เราคิดว่าดีกว่าเขาเราก็ได้ คือมันได้คือไม่มีความผองตัวขึ้นมาในในลักษณะใดลักษณะหนึ่งแล้วมันก็มันแสดงออก อารมณ์ต่างๆก็มักจะแสดงออก โดยความรู้สึกที่อยู่ในร่างกายซึ่งอันนี้ถ้าเราถ้าเรามีความคลี่คลายหรือเราหรือเช่นเราก็ไม่แน่ใจให้เขาเขาเป็นยังไงเราเป็นยังไงอย่างนี้มันก็มีความกระซับกระส่ายสักอย่างในในในตัวเรา เลยมันก็เป็นส่วนที่เราคอย คอยสังเกต อารมณ์ที่เรา อมไว้หรือ ยึดไว้ ในคือในในในกายในใจของเรา เวลาเราสามารถคือเราก็การปล่อยคือเราก็ เราก็สร้างความคลี่คลายอยู่ในตัวสร้างความ รู้สึกที่ คือไม่ยึดอะไรไว้สักอย่างเราก็ให้มันผ่านได้ มันไม่ให้มันยึดไว้ให้มันผ่านได้ ความรู้สึกที่ ที่เกิดขึ้นเราก็สามารถที่จะปล่อยเรา เรามีความคลี่คลายในร่างกาย กาตมาจำจำจำได้สมัย จริงกับพรรษาแรกที่อาตมาบวช ได้ อยู่ที่สำนักปฏิบัติธรรมยังไม่ได้ไปไปอยู่กับหลวงพ่อชา ได้อยู่ใน สำนักปฏิบัติวัดแห่งหนึ่งที่สุพรรณบุรีแล้วก็มี โยมฝรั่งคนหนึ่ง เข้ามาปฏิบัติที่นั่นด้วย แล้วเขาเพิ่งมาจากญี่ปุ่นแล้วเขาอยู่ในวัด ที่นั้นที่ เคร่งครัด การปฏิบัติแล้วเขาก็เข้มงวดกวดขัน เราก็อยู่ปีหนึ่งที่นั้นแล้วเขาว่าได้ได้ คือศึกษาในคือ ในลัทธิ ที่เขาชอบใช้ ที่ภาษา ในญี่ปุ่นโคนที่เป็นเป็น คำถามคือมันจะต้องเราคือมันเป็นคำถามเราต้องหาคำตอบให้ได้เราก็จะมีการสัมภาษณ์ทุกวันเวลาเข้ากรรมฐาน เช่นจะเป็นสองอาทิตย์หรือเป็นเดือนหรือเป็นสามเดือนสุดแล้วแต่ละเราก็จะต้องไป สัมภาษณ์ กับอาจารย์ทุกวันแต่ว่าการสัมภาษณ์มันเป็น ไม่ใช่ว่าเราไปไปใต้ถามอะไรมากนัก คือ เป็น เหมือนกับเป็น ก็ในลักษณะพิธี คือจะเข้าไป คือจะต้องยืนเป็นแถว แล้วก็ก็เข้าไปเนี่ยเราก็มีที่ที่อาจารย์นั่งอยู่ ก็องค์เดียวเราเข้าไปในห้อง ต้องกราบกราบแซะก็ต้องให้คำตอบ แล้วก็ อาจารย์ก็จะ ให้ข้อคิดสั้นๆคือถ้าคำ ให้ให้คำคำคำตอบที่ ที่สั้นๆแล้วก็จะพยายามเพื่อให้ได้ คิดเป็นพิจารณาเป็นปล่อยวางได้อะไรก็สุดแล้วแต่แต่ว่าจะเป็นเรื่อง หรือถ้าหากว่าแล้วก็เวลาเสร็จ ก็จะ เคาะระฆังแล้วก็จะต้องกราบแล้วก็ ออกไปคนอื่นก็เข้า แล้วก็ โยมคนนั้นนะครับว่าไปที่ไรก็ คือมันจะ พยายามนั่งสมาธิ Bhavana เดินจงกรมพยายามที่จะหาคำตอบนะ เราก็แต่ละวันก็ไป เข้าไป เข้าไปกราบอาจารย์เวลาคิดจะไปหา ก็มันมันค่อนข้างจะเครียดและฟุ้งซ่านนะแล้วก็เวลา เวลาเข้าไป ก็พอกราบลง สามครั้ง ให้คำคำตอบ อาจารย์ก็ ไม่ได้ตอบอะไรเลย หมดเวลา แล้วก็ ทุกครั้งนะจะจะหัวเราะ ก็เป็น อาจารย์เป็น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  รูปร่างใหญ่ พุงก็มีนะ จะได้จะหัวเราะแบบแบบร่าเริงแล้วจะเอา ตีพุงแล้วก็เอ้ย ร่างกายเข้าใจ พูดได้เขาบอกโอ้ ทำให้ปวดหัว แต่ว่าที่หลังแหละหลังจากออกจากวัดหลังจากได้ปฏิบัติเราก็ได้ได้ ก็เราก็ได้เราก็ได้คุยกันเราก็ มันก็เป็นอย่างนั้นนะคือ ถ้าเราพยายามที่จะคิดหาหาหาคำตอบหาหาแต่ใช้แต่ความคิดของตัวเองอันนี้ใช่มานะของเราใช้ตัวตนของเราใช้ความรู้สึกตัวตัวตนแล้วก็เปรียบเทียบกับไอ้คำคำพูดคำคำถามมันจะมันจะถูกไหมจะผิดไหมแล้วถ้าเราผิดเราจะจะทำยังไงถ้าถูกก็จะทำยังไงก็สร้าง ปรุงการปรุงแต่งแต่ถ้าเราตัดกระแสของการ คิดโดยความความความเป็นตัวตนเราก็เราเหลือแต่ความรู้สึก จิตใจสามารถที่จะเห็นอย่างชัดเจนแล้วเราก็กลับมาอันนี้เป็นแบบเวลาเรากลับมาการตั้งสติที่ ที่ร่างกายของเราการตั้ง ผู้รู้ไว้ที่เช่นในนี้ที่ แนะนำตอนบ่ายให้เราดูที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก กลับมาที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากนักเนะเราไปต้องค้นคว้าอะไรจนเกินไป แต่ว่า ให้มีระบบในการตั้งสติ มันจะมีอะไรผุดขึ้นมาให้ได้อย่างที่คำถามแรกเลย เอ่อ เวลาจิตเริ่มสงบแล้วก็ปุ๊บเอ้ามันก็ผุดขึ้นมา อาจจะเป็น ข้อธรรมะที่ทำให้ ทำให้แจ่มแจ้งเราก็ค่อยมาสังเกตดูอีกทีคือถ้าหากว่าเริ่มฟุ้งซ่านอีกนะเราก็ดูที่ร่างกาย ว่าเออเราฟุ้งซ่านไหมเราก็กระซับกระส่ายไหม แต่กระซับกระส่ายแล้วเอาแน่นะเราเอาเราไม่ได้เข้าสู่ธรรมะมันต้องเป็น เออเออมันก็มันคลี่คลายมันปลอดโปร่งมันแจ่มใสนะเออนี่มันเป็นส่วนที่เรา เรากลับมาที่การตั้งการตั้งสติ ไว้ที่กายนี่เป็นเหตุอย่างพระพุทธเจ้า ท่านก็จะสรรเสริญกายคตานุสติการตั้งกายตั้งสติไว้ที่กาย ใน หลายๆ พระสูตรและท่านก็จะ ยกย่องสรรเสริญมากทีเดียวเพราะว่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้เรา เพราะว่าเราคือเราพูดถึงโดยพื้นฐาน ของเราเราก็นักคิดนักปรุงแต่งอยู่แล้วนะ ไม่ต้องห่วงเลยว่าเราจะไม่ไม่สามารถที่จะคิดอะไรได้เลยนะมันเก่งอยู่แล้ว แต่เราหาอะไรที่จะช่วยให้มัน เอาความคิดการนึกการปรุงให้เป็นให้เป็นนายให้มีอำนาจเหนือกว่าเรานะเราก็กลับมาที่ ความสงบและความคลี่คลายดีกว่า คำถามสุดท้าย ขณะขณะที่เรานั่งสมาธิ เราเห็นความฟุ้งซ่านเกิดดับ เห็นทุกขเวทนา แต่ไม่ ไม่เห็นว่า ไม่เห็นว่ามันเป็นอนัตตา เรียกเรียกว่ายังไม่เกิดปัญญาใช่ไหม แล้วเรา ต้องทำอย่างไรให้เกิดปัญญา คือการ การเห็นความฟุ้งซ่านเกิดดับ ก็ส่วนหนึ่งเราก็ต้อง เราต้องพยายามเรื่องการฟุ้งซ่านเราก็ต้องเห็นให้เกิดดับ แต่ก็ ก็เห็นไม่ให้มันเกิดอีกแล้วจึงดี เพราะมันเป็นมันเป็นส่วนที่คือคือเราต้องพยายามที่จะทำจิตให้สงบไปได้ เรื่องแล้วก็ชุบจิตใจไว้ในความสงบตัวนี้ตัวตัวตัวสำคัญ ทุกขเวทนามันก็ต้องยอมเกิดกับมันต้องยอมเกิดขึ้น เวลาเรามีความฟุ้งซ่านคือมันเป็น อย่างว่าอย่างที่อาตมาบอกความฟุ้งซ่านเป็นอกุศลจิต เมื่อมีอกุศลจิตมันก็ต้องมีทุกขเวทนามันก็ต้องมีความทุกข์มันเป็นส่วนประกอบที่กระบวนธรรมชาติของมัน เลยมันยอมต้องยอมมี ซึ่งเมื่อเป็นอย่างนั้น แต่ว่าการคือจะเป็นทุกขเวทนาก็ดีเป็นสุขถึงเกิดสุขเวทนา ไม่ใช่เป้าหมายอยู่ที่การมีสุขเวทนาหรือความสงบเท่านั้น เพราะว่าถ้าเราตะคุบเอาไว้เป็น เป็นอาตาเป็นตัวเป็นตนเป็นเราของเราของของเราแล้วเราก็คือไม่ไม่เห็นไม่เห็นลักษณะของอนัตตา แต่ว่า เพียงแต่ การเห็นความไม่เที่ยง เห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นความไม่แน่ เห็นความ ไม่เป็น สาระที่ต่อเนื่องอยู่ตลอด แค่นี้เราเป็นเป็นเป็นประเด็นที่สามารถทำให้เราเกิดปัญญาได้ เพราะว่าปัญญาในพุทธศาสนา ไม่ใช่ว่าเป็น คือเราจะต้องมี ความ ละเอียดละอออะไรมากนักในด้านปรัชญา เพียงแต่เห็นว่า เออ การเกิดขึ้นและการดับไปเป็นของธรรมดา ทั้งเรื่องร่างกายก็ดีเรื่องจิตใจก็ดีเรื่องโลกภายนอกก็ดีเรื่องโลกภายในก็ดี เมื่ออยู่ในสภาพของ ความไม่เที่ยง การเปลี่ยนแปลง ไม่แน่นอน เราก็ ยอมมี ย่อมมีการ ปล่อยวางได้ ย่อมมีการความการคลี่คลายได้ ย่อมมีความ ก็ว่าความ ความจ้างคลาย คือมันไม่มันไม่ตื่นเต้นกับสิ่งเหล่านั้นนะ ดูแล้วแล้วมันจ้างคลายมันมันมันไม่ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าเพลิดเพลินกับมันไม่น่ายินดีกับมันไม่ยามไม่น่าเมากับมันไม่น่าเกลียดมันด้วย มันเป็นของสมควรที่จะเพื่อจ้างคลาย คือการ การที่จะเกิดปัญญา คือเป็นโดยการ สังเกต ธรรมธรรมชาติอันนี้ มันไม่เป็นสิ่งที่คนเราไม่รู้แต่ชอบมองข้าม ไม่ไม่ เห็นความสำคัญไม่ให้การต่อเนื่อง กับการ สัมผัสความรู้สึกอันนั้น เมื่อไม่ คือมันไปไปหาเรื่องอื่นนะมันไม่มันไม่ชุบจิตใจไว้ในความรู้สึกเอ้ยเอ้ยมันไม่แน่จริงๆอ่ามันไม่เอ้ยมันไม่เที่ยงจริงๆเอ้ยไม่เป็นสาระจริงๆอ่าเราก็ได้ ให้จิตใจชุบไว้ในความรู้สึกนั้นมันจะช่วยให้จางคลาย ช่วยให้ปล่อยวางได้ เราก็หาวิธีที่จะสนับสนุน การการปล่อยวางให้ได้ละ อย่างนี้แหละก็เป็น อย่าไปเป็นสาระของปัญญาปัญญาคือเรารู้แล้วเราก็รู้จักรู้จักปล่อยวาง ปัญญาคือว่ารู้แล้ว เราก็ ไม่ไม่สร้างปัญหากับกับสิ่งเหล่านั้น โดยการ ที่ว่า เราก็หา วิธี ต่างๆที่จะสนับสนุนตัวเอง ให้ได้ ให้ได้เรียกว่าไม่ ไม่เกิดการ ยึดไว้ ในในความรู้สึกต่างๆก็สามารถที่จะปล่อยได้วางได้ เป็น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 สาระของของตัวปัญญา เราได้ ถึงเวลา ที่จะได้ไป เดินจงกรม เดี๋ยวเราเตรียมตัวกัน ได้นั่ง ตั้งชั่วโมงหนึ่งเราก็ได้ เอาสติของเราอยู่กับการเคลื่อนไหว เดินยกเท้า เรือนเท้าเอาขวาเท้าลงไปให้มีสติ ทั้งขวาทั้งซ้ายนะ บางทีก็เอาพุทโธไปด้วย นี่ยกเท้าขวาเอาพุทเอาซ้ายแล้วโธแล้วคือให้มีให้มีสติต่อเนื่องอย่าไปปล่อยให้ให้จิตไปไปปรุงแต่งจิตปล่อยจิตไปตามกระแส ของการคิดคิดนึกต่างๆพยายามให้ให้ให้สติ ผู้รู้เท่าทันอารมณ์ เด่นขึ้นมาในจิต